สวัสดีครับเพื่อนๆแผนกบริการทุกท่านรวมไปถึง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ จะนำข้อมูล นะครับเกี่ยวกับ การใช้งานตู้เย็นรุ่น GR-RF หกศูนย์ห้า ดับเบิลยู ไอ เอ นะครับที่เป็น สี่ ประตู ขนาด สิบแปด คิว มาให้ รับชมกันต่อเนื่องนะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึงขั้นตอนการปรับอุณหภูมินะครับ โดยที่ ถ้าเพื่อนๆที่ได้ใช้งานตู้เย็นมานะครับในตระกูลตู้เย็นที่เป็น side by side หรือว่าตู้เย็นหลายประตูเนี่ยนะครับก็จะ เข้าใจในหลักการนะครับเบื้องต้นแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราต้องกดปุ่มปลดล็อกก่อนเสมอนะครับแล้วก็เลือกปรับอุณหภูมิในช่องแช่เย็นหรือช่องแช่แข็ง นะครับก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า Temp Select นะครับเรากดหนึ่งครั้ง นะครับหากขึ้นคำว่า Refrigerator หรือว่า อาร์ อี เอฟ เนี่ยเราก็สามารถปรับอุณหภูมินะครับโดยกดบวกหรือลบ ได้ตั้งแต่ สอง นะครับถึง แปด องศาเซลเซียสนะครับ หากเรากดปุ่ม Temp Select อีกครั้งนึงขึ้นคำว่า Freezer นะครับก็ปรับได้ตั้งแต่ลบสิบหกถึงลบยี่สิบสี่นั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มฟังก์ชันนั้นก็เอาไว้สำหรับปรับเลือกโหมด Super Freeze นะครับหรือ Super Cool หรือจะสามารถเลือกทั้ง Super Freeze และ Super Cool พร้อมกันได้นะครับ หากเรากดอีกครั้งนะครับเป็นครั้งที่สามเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นปุ่มที่ใช้กดนะครับเพื่อเลือกโหมด หากเรากดค้างไว้สามวินาทีนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่โหมด พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อกับ แอป Toshiba T Smart Life นั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับที่เราใช้งานนะครับทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนะครับ กดปุ่มปลดล็อกค้างสามวินาทีนะครับให้ สัญลักษณ์นาฬิกามัน สัญลักษณ์กุญแจนะครับมันคลายล็อกนะครับ นะครับปุ่มฟังก์ชันก็เอาไว้เลือกโหมดต่างๆทั้งสามโหมดนะครับ Super Cool Super Freeze หรือทั้งสองโหมดนั้นพร้อมกันนะครับโดยที่ ในการกดเข้าโหมด Super Cool ก็คือจะเร่งไปที่อุณหภูมิเย็นสุดของช่องแช่เย็นนะครับ Super Freeze ก็เย็นสุดของช่องแช่แข็ง ถ้ากดค้างก็ พร้อมที่จะเชื่อมต่อกับระบบ ไอ โอ ที หรือว่าแอป Toshiba T Smart Life นั่นเองนะครับ นั้นการใช้งานก็จะมีหลักๆเป็นฟังก์ชันพื้นฐานเพียงเท่านี้นะครับไปลองกดดูกันนะครับสวัสดีครับ